สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เห็นแล้วตะลึง เป้ย ปานวาด ทวงบัลลังก์เซ็กซี่สตาร์ ทำใจสั่นแรง หลังจากที่ได้ชื่อว่าคุณแม่ลูกสองสายแบ๊วสำหรับเป้ย ปานวาด ตอนนี้หลายคนคงชินกับลุคสไตล์สายแบ๊วหวานๆ น่ารักน่ารักของเธอไปแล้ว จนครั้งหนึ่งเจอดราม่าถูกแซะว่าทำแอ๊บแบ๊วทำไมแก่เกินท่านี้แล้ว จนเธอได้เข้ามาตอบทันทีว่า พี่เห็นหนูจากรูปโปรไฟล์แล้วดูหน้าแก่กว่าพี่อีก พี่ส่งผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้ไปให้เอาไหมคะ ล่าสุดเธอกลับมาแล้วจ้าในลุคสาวเปรี้ยวลุคเซ็กซี่ ในคอนเซปต์ภาพบนที่นอนท่อนบนเปลือย มีผ้าห่มปิดไว้เผยเนินอกสุดเซ็กซี่ จัดเต็มด้วยการแต่งหน้าโทนเข้มดูสวยคมดุสุดๆ ในแคปชั่นไม่อยากลุกจากที่นอนเลย งานนี้ทำเอาเพื่อนๆพี่น้องและแฟนคลับ ต่างฮือฮาในความสวยกลับมาเซ็กซี่ ของแม่อีกครั้งเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ